ปิ๊บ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 ไปเป็นหน่อยเฮา
เพื่อนกับเพื่อนไปลงกินต้มมา
เอ๊ะ
เอาอันนั้นลงเลยลงไอ้แหบเนี่ยถ้วยเลยเพราะว่า
มันหน่อยมันสิมาบ่
ฮะเป็ดหน่อยก็อยู่ในหลก มันย่านหมาครับพี่น้อง มื้อนั้นหมามาไล่เป็ด กัดไก่ตายไป3 ตัวเนาะ มัน ก็เลยตื่นพี่น้อง แต่กี้คุ้นพี่น้อง ให้กินหัวอาหารป้าเด้อพี่น้อง
นะ เอาหัวเป็ดเอาไปใส่
มันเมิดนั่นเฮียมาพี่มาพี่ เอาให้ซ้ำนั่นแหละมาพี่มาพี่มาหาเป็ดใหญ่พี่มา นี่ครับ เขาสีหูเลยครับ คันได้ยินเสียงมอไซค์ เจ้าของมานี่เจ้าของมานี่ย่างหาอยู่จังซี่แหละพี่น้อง
โอ้ยมาอะไรดีว่าบ่กัดไก่
เมียนหมามาไล่ไก่ใต้ไป3 ตัวพี่น้อง
มาบ่พอ
น่ารักครับพี่น้อง น่ารัก
เป็นความสุข
แมน เป็นความสุขของสาวกนิกากับบ่าวสุวิทย์เนาะครับเวลาหาเห็ดมาเมื่อยๆกับมีนี่แหละครับ กับลูก ได้เห็นได้เมืองได้แย่งครับผู้เศร้า จับได้เมื่อสุดโต้ครับนี่เป็ด เขาบ่เพิด
สวัสดียามมื้อแลงค่ะพี่น้องสวัสดียามแลงมาวันนี้มาสิพาพี่น้องมากินแกงเห็ดเด้อค่ะนี่
ครับสวัสดีครับ
เครื่อง
เดี๋ยวเมืองก่อน
นี่
ให้พี่น้องเมืองแหน่มีเครื่องอย่าง
ใบมง ตะไคร้
แม่นบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง
ตำใส่หัวหอมกับปกพริกไก่เกลือคือเก่าเลยค่ะอันนี้ใบม่วงเด้อค่ะใส่ใบม่วง เพราะว่ากันนิกาว่าใบม่วงมันสมเสียบกว่าผักติ๋วผักติ๋วมันบ่ค่อยสุก
หามาแล้วก็แกงกินแน่พี่น้อง
แกงสู่พี่น้องกิน ยามแลงค่ะ มา วันนี้สิมาแกงเห็ดปวก
เห็ดรวมครับมื้อนี้
ใส่เห็ดรวม
หามาได้มื้อนี้แหละ
แม่นกับหัวกระสุนที่เฮาสะสมมาไว้เนาะ หัวกระสุนปวกเฮา
แม่น นี่ครับเห็ดมื้อนี้ ได้กะละมังบักใหญ่เลยครับนี่ แต่ก็ จงไว้กินอยู่ครับเหลือไว้อยู่เห็ดผวกเห็ดผึ่งเนาะ
แม่น
เห็ดผึ่งหวานจงไว้กินอยู่ครับตัวนี้ก็ เห็ดปวก เห็ดปวกไฟหรือเห็ดปวกฟาน
เห็ดปวก ปวกหัวกระสุนมัน
แม่น
ที่เฮาเก็บไว้
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอ้ย
แกงเห็ด
มึงจุ่มเห็ดไข่พี่น้อง
อันนี้แกง โอ้ย สิแกงเห็ดไข่กิน แซ่บคือกัน
มีแต่เห็ดไข่ขาวเลยครับ
แต่เฮาบ่ได้ป่น มื้อนี้เฮาบ่ได้ป่นเนาะค่ะ เฮาสิมาแกง
เห็ดไข่ขาว
นะ
ล้วนเลยครับมื้อนี้ สารพัดเห็ด ไป นี่หม้อเฮาก็เดือดแล้ว
ใส่เลย
เห็ดระโงกก็มีพี่น้อง
ไข่ ตำไข่ห่านนี่ ผู้ใดได้ไข่นั่น อิ่ม
บ่าวสวิตติสิได้นี่ ซ่อนหมานอยู่ในนี่เนาะ
เด้ เห็ดปงเห็ดปวกแกงใส่กันหมดเลยค่ะ เห็ดเผิ่ง เห็ดหยัง จังมันแซ่บเนาะพี่น้อง
แกงเห็ดอย่างเดียวก็บ่แซ่บ
แม่น
ปานใด มันต้องแกงหลายๆอย่าง รสชาติมันสิกลมกล่อมพี่น้อง มันสิหวาน
แกงหลายๆอย่างใส่กัน แกงแต่เห็ดปวกก็สิได้ใส่แต่บักบวบ ก็สิได้กินแต่บักบวบ อันนี้คือแกงเห็ดรวมไปเลย เดี๋ยว
นี่ครับ เห็ดปวกครับ
ทีเด็ดเราอยู่นี่
ขึ้นชื่อว่าเห็ดปวกนี่แซ่บครับพี่น้อง ไหนเฮีย
แต่เห็ดปวกไฟนี่อร่อยนะ
แม่น หวานครับ นี่
รอเดือดค่ะ
เอาใส่หยังแหน่มื้อนี้
มันแถมนะ
สิใส่กะเพราหรือว่า
รวมค่ะ
บ่
อันนี้จะได้รสชาติเผ็ดร้อน ออกฮ้อนคอ
อันนี้
อันนี้ก็หอมกลมกล่อมแบบบ้านนาบ้านนา
หอมขึ้นจมูกบ่
ฮะ
หอมขึ้นจมูก
นี่ตัวนี้มันจะเผ็ดขึ้น
แต่ยังบ่ได้ใส่ก็หอม
หอมขึ้นหูดัง
หอมแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ซื้อผักเจ๊กก่อนครับนี่ <laughs> ผักเจ้าของลงยังบ่ได้
บ่ มันน้ำไหมคะ ช่วงนี้
ช่วงนี้มันฝนตกแล้วมันทึมเนาะ เฮ็ดให้ผักเน่าผักเสียพี่น้อง
ผักเน่า เราต้องนู่นแหละ ช่วงปลายเดือนตุลา
แม่น
ถึงสิได้ลง แล้วก็รอชมสวนผักสาวกรรณิกาเด้อค่ะ ผู้ใดยังบ่ทันได้เห็น
นี่ใส่น้ำนัวพี่น้อง น้ำปลาร้าเด้อ กำลังเดือดครับ กำลังเดือด หอมปลาแดกพี่น้อง
น้ำหอม หอมปลาแดก
<laughs> ขาดบ่ได้ครับ ใส่ปลาแดก
เดี๋ยว
ใส่ชูรสครับ
อยู่เดียวนะจักหน่อย
ของเสียบเลยนี่
จักหน่อยเฮาก็สิใส่ผักเพราะว่ามันเริ่มคดแล้วนี่ เฮ็ดแป๊บเดียวก็ยุบบ่ต้องอันนี้แห้ง
แม่น
เฮ้ย เสียบปันหยัง มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาสดนำกันหม้อบักใหญ่
หมอเบอร์ได้เลย
หม้อเบอร์20เท่าใดล่ะ
<laughs> หมอใหญ่เด้อครับบ่แม่นหมอน้อย
28
หมอ28ครับนี่ว้าด
กาจระเข้
<laughs> นะเดี๋ยวมีหยังแหน่
ใส่แล้วอันนี้
ใบกะเพรา
ใบกะเพรากับผักขะแยง
ใส่ลงไปเลยพี่น้อง บางคนอาจจะใส่แต่ใบกะเพราอย่างเดียวเนาะครับ
บางคนอาจจะใส่แต่ผักขะแยงแต่เช้ากันนี่ก็มักเบิด
แม่น แม่น มักคูณสองครับ
มักคูณสองมักแบบให้มันหอมๆใส่กันมีความเผ็ดของใบกะเพรา
<laughs>
แล้วก็ มีความหอมของ ผักขะแยงนำมันก็จะหอมแซ่บมากเลย นี่บ่ อุ้ยอันนี้เห็ดเผิ่งอีตันเนี่ยมีดอกเดียว
แม่นมีดอกเดียวพี่น้อง
เพิ่ง
ป้านั่นเนี่ยจะได้จังหน่อยอะเถอะเนาะ
ได้กินเลย เออ
ว่าอยากลองเมืองก็เลยแกงกินพี่น้องเห็ดผึ่ง
น่าอร่อยจังเลยเนี่ยเห็นไหมหัวกระสุนเนี่ย นี่เห็ดระโงกนี่ พอแล้วปิดฝาพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเราชิมก่อน
เอา เดี๋ยวไหน ซิมน้ำมันนะ
เออ
โอ้สุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลย มื้อแรกเนี่ยแซนด์วิชเลียซองอีกแล้ว
คนไทยก็กลืนน้ำลายแหละพี่น้อง
นะ <laughs> ไปปิดฝา
<laughs> ครับอาหาร
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ป่าแหละพี่น้องเนี่ย อาหารบ้านๆครับแต่สุดยอด ตักเลย
หอมเนาะ
หอม
คือสูตรแห้งแท้
<laughs>
นี่พี่น้องอุ้ย น่าอร่อยมากเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แม่น
มึงสิตักเห็ดปวกขึ้นมาให้เบิ่ง กินแซ่บๆนี่เห็นบ่
เห็นอยู่นี่เอาเลยใส่จานเลยเอาใส่ถ้วยครับ
ใส่จาน โอเคอย่าแจะปากดีหลาย นี่
น้ำลายไหลพี่น้องบ้า
พร้อมเสิร์ฟแซ่บๆนำกันมาเด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะ แรงนี่
แม่น
สดฮ้อนๆมีแห้งยาวๆ
ให้พี่น้องเมืองซ้ำนี่แหละ
แม่นมื้อนี้ก็สิมาแกงเห็ดสู่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะ
แม่นแต่เวลากินบ่ได้ให้เมืองย่านพี่น้องน้ำลายไหล
เวลา บ่ได้กินอ่างอย่างพี่น้องอยากน้ำแห้ง
<laughs> แม่นอยู่
สากะก็บ่ได้กินอ่างดอกค่ะพี่น้องเพราะว่ายามมื้อแลงเฮายากเนาะเทิงลูกเทิงเต้าหลายคนจังซี่นะลูกบ่ทันมาจากโรงเรียนเพื่อสิตุ่มสิโฮมกันได้ก็สิเดิกดื่นเที่ยงคืน
แม่น แม่นค่ำมืดครับพี่น้อง
ค่ะ กะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตาม ลาไปกับแกงเห็ดถ้วยนี้แหละสิไปสดกินเล่นๆจักหน่อย
หมดถ้วยได้บ่
ลาไปกับแกงเห็ดถ้วยนี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่มีให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เสมอมาค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากินแกงเห็ดปวกและเห็ดรวมนำกันเด้อค่ะ ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะว่าสิบ่กินอ่างหรอกค่ะ แต่ว่าอ่ะจักหน่อยก็ดี
ให้มึง น้อยๆนะ ระวังลวกลิ้นเด้อ
บ่แบบ อ่ะพี่น้องสักคำบ่
งาม หัวกระสุนพี่น้องนี่
เนาะ หอม ฟินฟินฟินอีหลีพี่น้อง
เห็ดคือคนป่าเนาะ
คนบ่มักเลย คนบ่มักกะแล้วแต่เนาะค่ะ แต่ว่า
แมน
สำหรับหมู่เฮานี่มันถือว่าฟินสุดยอดแล้ว ไม่ใช่ของหาง่ายเนาะค่ะย่างจนว่าเพื่อสิได้กินเนาะพี่น้อง
แมน ยุ
ไปกินอ่างตรงนี้แหละ
งกะกัดอิหยังกะกัดพี่น้องเขาป่านี่บ่แม่นว่าธรรมดาเด้อครับ
อีกจักหน่อย จะว่ายุ่งจะว่าอิหยังตัวอิหยัง
จักว่าอิหยังจักว่าแมงจักว่าใยแมงมุม สารพัดแหละครับในป่า หากว่า 2-3 คำ
พอแล้ว
<laughs>